ซานริโอ
เฮ้ย
กลัวเขา อ้าว คีบได้แน่นอน
ได้ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ หาวซะ
ยาโฮยินดีต้อนรับสู่ช่องทามพี่โตนะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปคีบตุ๊กตากันค่ะ ก็คือเราจะคีบตุ๊กตาด้วยงบ เท่าไหร่
3,000 เยน
3,000 เยนนะคะเราคีบตุ๊กตาด้วยงบ 3,000 เยนนะคะ ไปดูซิว่าวันนี้เราจะคีบได้กี่ตัว แล้วก็ถ้าคีบได้ จะคีบได้อะไรบ้างนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยนะ และทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ โอเค เรามาเตรียมงบกันเลยนะคะ 3,000 เยน ความจริงแล้วนั้นเราอยากจะแบบ ได้อยากใช้เยอะกว่านี้นะคะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้อยากใช้เยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าเราชอบคีบตุ๊กตามาก
ตอนนี้เอา3,000ก่อนเนาะ
ตอนนี้เอา 3,000 ก่อนนะคะทุกคน
เออถ้ามันได้เยอะรอบหน้าค่อยเพิ่มเป็น5,000
ไป เย้ ทุกคนฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
เป็น 10,000 เยน
ไปเราไปแลกเงินกัน
เออ เนี่ย
ฮะ ข้างใน this ว้าว โอ้นี่ไง เอาที่นั่นคือกระเป๋าข้างในนะคะ
ครับจะไปเริ่มจากตัวไหนก่อนเนี่ย
เราจะไปเริ่ม
ขยับออกไกลๆกล้องหน่อยเด้อ
จาก สิ่งที่เราชอบก่อน วันนั้นมาอยากได้อันนี้มาก อันนี้คืออะไรนะเอาอันนี้ดีกว่า เราจะใช้สำหรับตู้นี้500 เยน อุ้ย ใช่ไหมเนี่ย
อ้าว ถูกป่ะนี่ อ๋อมาให้เลือกคูเอกับสะป่ะ
อ๋อ เออสู้ตอนนี้อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อ้าว ไม่มีแรงเลย มันแบบว่า มองไม่ค่อยเห็นเลย มันอยู่สูง นี่แหละ นี่เราชอบคีบตุ๊กตามาก
เฮ้ย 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 มันได้ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ ตัวที่สองเองอะ ไอ้เสียไปแค่200เอง
200 เยน
ถ้าเราหยุดตอนนี้เราได้กำไรแล้วเนี่ย หยุดแล้วมั้ง
ว้าวไม่
อ๋อไม่
ที่รักอันนี้ตกมาด้วยแต่ช่างมันเถอะเนาะไอหัวใจอะ
เออ
เย้ในที่สุดเราก็ได้แล้ว น่ารักมากเลย
<laughs> 200 เยนตัวต่อไป
ตัวต่อไป เราต้องไปดูก่อนนะคะว่ามีตัวไหนที่เราอยากได้หรือเปล่า
ร้านนี้ร้านใหม่ปะ
น่าจะใช่ร้านใหม่เหมือนจะเป็นร้านใหม่อ่ะ
หรือว่ามีนานแล้ว
ต่อไปเราจะไปลิฟต์
เหรอ
เราจะไปคีบลิฟต์กันค่ะทุกคน
เฮ้ย เอาเลย
อันนี้เราก็จะงบ500เหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนนะเพราะว่า เราไม่อยากเสียเยอะ
นี่คือ
แต่ว่าลิฟต์ของ โอ้โหสีสวยมากแม
โอ้ใส่ทีเดียวห้าอันเลย
่ สีก่อนเพราะว่า จริงๆค่อนข้างที่โอ้
เฮ้ย
ค่อนข้างเอ้ย
เฮ้ย
ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะในลาเลน
ปกติเขาขายอันเท่าไหร่ครับอันเนี้ย
อันนี้น่าจะ อยู่ที่อันนั้นเป็นอันเล็กอ่ะน่าจะอยู่พันกว่ามั้ง
อันละพันกว่า
พันนิดๆน่าจะประมาณถ้าเงินไทยก็น่าจะหลายร้อยอยู่อ่ะ200 300มั้งประมาณนั้น
เอาเงินญี่ปุ่น
เงินญี่ปุ่นก็น่าจะพันอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
น่าจะประมาณพันกว่าเยน ไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นอันใหญ่ก็พันกว่า1,900ประมาณเนี้ย เอ้าเย้
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว เย้
เฮ้ยมันได้ง่ายอย่างวะ
เราลองเหลืออีกหนึ่งเอายังเหลืออีกหนึ่งอันอะ
เฮ้ย
เอาอันไหนที่น่าจะได้อันนี้ไหม อันนี้น่าจะได้มั้ง โอ้มันติดฝั่งนู้นแล้วอะ ไม่ได้ละ
เฮ้ย ได้ทุกตู้แล้วนะตอนนี้
เฮ้ยอันนี้แพงมากนะที่เรารู้ไหม
คืออะไรครับนี้
มันเป็น ครีมที่แบบเขากำลังแบบที่ตอนนี้แล้วมันดีมากเลยมันเหมือนเป็นช่วยกระชับหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะแน่ใจเหมือนกัน เราได้มา2อย่างแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
ไหนลองหนึ่งเหรียญก่อนว่าตัวคีบมันดีไหมถ้าตัวคีบมันไม่ดีเราจะไม่คีบนะ น่าจะประมาณตรงมันให้ดีบตรงกลางนี่น่าจะได้อยู่ โอ้มันลื่นอะ ด้วยตัวเนี่ยตัวครีมมันอะมันลื่นอะ เอาคอยเหรียญหนึ่ง
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ อืม
เออมันลื่นอะไม่เอาละ แต่ก็อยากได้อยู่ขออีกเหรียญ
ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
เฮ้ย
เออมันลื่นอะไม่น่าจะได้แล้วแหละเนี่ยเราไม่เอาอันดีกว่า เราเปลี่ยนอันดีกว่า
เก็บไว้ในอันอื่น
เอาแผ่นแบตเตอรี่ไหม น่ารักดี ทำไมร้านนี้เขาถึงชอบไม่ให้ถ่ายกันเนาะ กลัวเขา อ้าว
เฮ้ย
นี่แหละได้แน่ ได้แน่ อุ้ย ติด ได้แน่อะไร เล่นไปกี่เพลย์แล้วทีละ
หึ
ตู้เนี่ย
สี่
อีกรอบหนึ่งไม่ได้เราจะไปละ ไม่ได้ อันนี้ดูหัวเนี่ยเป็นกระเป๋าใช้ได้ เอ้ยนี่น่ารัก อันนี้เราขอลงไปเลย500 เยน แต่ว่าใส่ทีละอันดีกว่าเนาะเผื่อเล่นครั้งเดียวได้อะไรเงี้ย <laughs> เอ้ยทำไมถึงเอียงไปฝั่งนู้นอ่ะ สองรอบแล้วนะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
มันไม่มีแรงอ่ะ ได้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  อันสุดท้ายแล้ว ได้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  อุ้ย มันเข้าไปแล้วอ่ะ ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ อืม ถ้าครั้งนี้ไม่ได้ก็ไม่เอาละ
โอเค ไปดูตู้อื่นก็ได้
เย้ แอบเศร้านิดหน่อย
เฮ้ย
เราไปคีบขนมกันไหม
ได้ครับ
จริงๆวันนั้นอะมาไม่ที่เป็นเก้าอี้นั่งอะ อยากได้มั่งเลย อันนี้คืออะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ เฮ้ยโดรนเครื่องบินว่ะ
เว้ยนี่คืออะไร เอานี่ไหม
เฮ้ย
ถ่ายภาพได้เหรอ
ไม่รู้ครับ
อุ้ยนะ มอนสเตอร์ของเธอเอาไหม
เฮ้ย
นี่ เอาให้เธอเลย
โอ้โหจะได้กินมอนเตอร์ฟรีวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ได้แน่นอน โอ้ยไปฝั่งนู้น
อันนี้คือเราต้องเอาห่วงเข้าไปคล้องกับตะขอให้ได้นะ
ต้องหัวเข้าไปเพราะอะไร สติเขาพลังไง ได้ได้ได้อ๋อ มันเป๊ะเวอร์เนี่ยแต่มันหัวมันมาฝั่งเนี้ย
<laughs>
เพื่อพี่มียอพี่มียอ พลัง
เอาเถอะไปเอาของที่เธออยากได้เถอะ
ได้แน่ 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 ได้แน่ได้แน่โอ้ย
พอแล้วมั้ง
อีกรอบนึงสุดท้ายถ้ามันได้เราจะไปละ
อ่ะเอา
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ลงคาถา ลงคาถาแม่งเลย พี่วิญญาณเราทำได้อ๋อ
<laughs>
พี่วิญญาณอยากให้พี่วิญญาณได้กินอ่ะขอ
พอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วไหม
ไม่ ขออีกรอบนึง
เราสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้าย
ไป
นี่แหละ โอ้โห
อ้าแต่อ้าว่า อ้า
เสียไป กี่ร้อยเยนแล้วเนี่ย
ก็เหลืออยู่เท่าไหร่นะ
ใน300เยน
เออ
ก็อยากได้อยู่จริงๆอ่ะ
<laughs> ออกแล้วไปตู้อื่นเลย
ถ้าเป็นคาเฟ่นี่พอแล้วเพราะว่ามีเยอะแล้ว
มีกาแฟสตาร์บัคด้วย
คาเฟ่ลาเต้ไม่เอาจ้าเพราะว่าเรามีเยอะแล้วจ้าที่บ้าน กินไม่หมด
ก็มีขนม
ยาตามินตาบัน อันนี้คืออะไร coffee เหมือนกันเหรอ coffee เหมือนเลย มันไม่มีที่อยากได้แล้วอ่ะ โอ้ยนี่เก้าอี้นั่งเหรอเราลองดีไหม
เฮ้ยน่าสนใจ โอ้ถ้ามันได้เนี่ยมัน ได้ขึ้นมานี่มีเฮเลย
เราชอบคีบตุ๊กตามาก
เฮ้ย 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 มันจะเป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้สิ ความเชื่อเท่านั้นที่จะทำให้เราไปถึงฝันและฝา ถ้ามันมีแรงเยอะขนาดนี้แล้วมันต้องคีบได้แน่นอน เฮ้ย เมื่อกี้เราน่าจะเห็นอันนี้ก่อนแล้วเรามาเล่นอันนี้
เออ
โอ้
อ้าว คีบอะไรครับนี่
คีบอะไรเนี่ย
อ้าว
หมดแล้ว
หมดแล้วได้แค่สองอย่าง
ได้ นี่คือ สิ่งที่เราต้องการแต่จริงๆเราได้ซื้อก็แพงมากเหมือนกันนะ
อืม
หลายพัน
<laughs>
อันนี้ก็แพงสีน่าจะสวยอยู่ ลองสีเลยไหม
ไม่เป็นไรครับ
ลองเลยหนูอยากลอง อุ้ยสีสวยนะเนี่ยสีน้ำตาล สีสวยไหม
สวยอยู่ครับ กลิ่นหอมมากเลย
สวยมากเอาภูมิใจ
โอเคครับบอกลาเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายทุกคนขอบคุณที่มาติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย